มื้อนี้มาตามลาวพัฒนาพ่อลีชุด 4 ตัว มื้อวานนี่เข้า 92 ตรงๆ แต่ว่าในไพ่สี่ตัวเพิ่นบ่ได้ลง แต่ว่าเพิ่นไปลงหม่องจับคู่ให้ค่ะ เข้าตรงๆ ถือว่าสุดยอดอีหลี ชุดลาวพ่อลีสี่ตัว มื้อนี้ให้มาแล้วด่วนๆ จะเป็นตัวใด ชุดสี่ตัว ลองไปติดตามพ่อลีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดเนาะ มีผู้โชคดีบ่เนาะกับสี่ตัว สี่ตัวที่พ่อใหญ่ลีวางไว้ให้นั่น ผู้ลางคนก็สิงงอยู่ว่า เอ๊ะ คันไอ้ที่วางไว้ให้นี่ มันเป็นจั่งซี้ครับ
เบิ่งของใด ของมื้อวานนี่
ของมื้อวาน ที่มันออกมา
อย่าบัง
ว่าเลขที่มันออกนี่ 9229 อยู่นี่เป็นหยัง อยู่ในนี่มันจั่งบ่มี เห็นบ่ครับ คืออยู่ในนี่บ่มี เพราะว่าพ่อใหญ่ลีได้บอกอยู่ว่า 0 กับ 2 ตัวนี้ มันนั่นแฮงพอๆ กัน พ่อใหญ่ลีก็เลยเลือกเอาระหว่าง 0 กับ 2 เลือกเอา 2 ขึ้นมานี่ โอ้ เลือกเอา 0 ขึ้นมานี่ ในสี่ตัว เลยเสียดาย 2 เลยวาง 2 ให้คู่หนึ่งครับ อยู่นี่ เป็น 29
แต่ว่าอยู่ เขาเจ้าอัน เอฟซีว่าอยู่ในไพ่สี่ตัวบ่มีแม่นบ่
แม่น
เห็นคอมเมนต์มาเมื่อวาน
คือคันผู้ใดฟังอันการถ่ายทอดคลิปนี่สิเข้าใจว่า ตัวนี้มันเด่นท่อกันกับ 2 พอนี้นี่เลือกเอา บางทีมันก็เลือกถูก บางทีก็เลือกบ่ถูกครับ ถ้ามันตัวเด่นแฮงพอๆ กัน จำเป็นต้องได้เลือกเอาตัวหนึ่ง เพราะบังเอิญมันเลยเลือกบ่ถูก ก็เลยวางให้นี่เป็นเอา 2 มาใส่ 9 ให้ครับ เพราะว่ามันนี่เป็นการจับคู่สลับครับนี่ อันนี้มันนี่เป็น 39 06 แม่นบ่ล่ะ มันก็เลยเอา 2 มาใส่ มันเลยกลายสิเป็นได้ 6 กับ 2 กับ 9 เลยบัดนี้ 2 กับ 9
แต่ว่าบ่ได้เอาไปเรียงให้
ครับ
ในสี่ตัวเพิ่น
นี่นะครับ
เอฟซีก็สิมีผู้โชคดีบ่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่า ทำไมสี่ตัวเข้า ทุกทีจับสี่ตัวภายในหกตัวเข้า แสดงว่าไม่ได้จับภายในหกตัวไม่เข้า เขาว่าไม่เข้า
มันแฮงท่อกัน ค่ะ ผู้เพิ่นฟังคลิปจนจบแล้วเพิ่นสิได้เข้าใจว่ามันแฮงท่อกันเพราะสาเหตุใด
อย่าฟ้าวโซ่เด้อ ว่าจะได้นาที บ่ทันพอนาทีเลย
<coughs> ก็เลยสิมาอธิบายให้เข้าใจ จั่งสมมุติว่าจั่งซี้ เบิ้ลไปหยังคือวางมาหลายตัวแท้ เพราะว่าเบิ้ลนี่ก็แฮงท่อกันครับนี่ ก็เลยวางไว้ให้ แต่ว่างวดนี้เบิ้ลก็แฮงอยู่ เว้าเรื่องเบิ้ลก็แฮงอยู่ครับ ก็จั่งคอยเบิ่งกันว่าสี่ตัวพ่อใหญ่ลีนี่วางมาให้ได้ตัวใด
เห็น 29 อยู่ มีผู้โชคดีบ่เนาะค่ะ เพราะว่าภายในสี่ตัว
แต่ว่าคันซื้อตามจับคู่ไว้นั่น มันจั่งใดก็ถืก เพราะว่า 29 มันมีอยู่
ค่ะ
ก็บ่อยากให้เพิ่นพลาดโอกาสดีๆหรอก พยายามจับให้ดีอยู่ เอ๊ะเป็นหยังเสียงคือฟาวแท้วะ
ก็ส่วนมาก FC จะมักชุด4ตัวเลย นี่
หือ
เขาเจ้ามักชุด4ตัวเขาเจ้าว่ามันน้อยมันจับง่ายมั้ง
อืม
ตามเบิ่งคนติดตามช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันนั่นจะชุด4ตัวคนจะ ผู้ติดตามสิหลายกว่าชุด6ตัวนั่น
มื้อนี้สี่ตัวเด็ดๆมาให้อยู่ครับ สี่ตัวกับหกตัวนี่คือเบิ้ลบ่คือกัน คล้ายๆกันแต่บ่คือกัน
เอามือสี่ตัวได้มาไปมื้อเดี๋ยวจังโชว์บ่ทันได้เวลา
สี่ตัวได้มาแล้ว
มื้อนี้หมอรวยก็บ่นั่นเนาะก็ยากมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้ ลูกชายโทรมาว่าอั่นพ่อ หายใจบ่อิ่มว่าซั่นก็เลยได้จำไป
พอหายใจบ่อิ่ม
เลยบ่ทันได้ถ่ายอยู่คาแต่ถ่ายพากันถ่ายแต่เลขลาวอยู่เลย พากันเอาเลขโทร หลายอาจารย์อยู่พอเท่านั้นแหละ เพิ่นก็เลยบ่ได้ถ่ายพอลี่เพิ่นลูกชายเพิ่นโทรมาว่า พ่อหายใจบ่อิ่มว่าซั่นเพิ่นก็เลยฟ้าวไปเอาพ่อไปโรงพยาบาล
เอาเป็นว่ามาเบิ่งสี่ตัวเนาะ
หมอ เบิ่งชุดลาว4ตัวพอลี่ของวันที่
ของวันที่24แล้วครับเด้อ
24
วันที่24นี่ครับตามที่ได้มามีตัวใดในอ่านให้เพิ่นฟังแหน่
ลาว4ตัวของพอลี่วันที่24มี11874เบิ้ล4466จับคู่ให้ก็มี71 48 14 87ค่ะ อัน FC บ่นั่นก็เอาไปจับเอง
สำหรับเลขเบิ้ล
ภายใน 4ตัวนะ
เลขเบิ้ล
มันจับได้6คู่เพิ่นว่าภายใน4ตัวน่ะเนาะ
บอกเลขเบิ้ลเพิ่นไม่ได้แม่นล่ะ
เลขเบิ้ล4466เด้อค่ะบอกแล้วนะ อันพอลี่หาลางเที่ยมันก็จับบ่อันตรงโตปานใด ก็จับเอาภายในนี่ล่ะ4ตัวนี่นะคะ หมอรวยว่ามันจะจับได้6คู่เนาะถ้าจับแบบบ่พลาดนะภายใน4ตัว มันจะจับได้6คู่เพิ่นว่า ค่ะมื้อนี้คือบ่มีตัววงให้บ่มีตัวมักเด้
ในหลักนี่ที่เด่นก็มี เด่นอีหลีแบบว่า สองตัว
คือบ่วงให้เพิ่น
มีเด่น7กับ4ครับ
บัดนี้จับคู่คือบ่มี7 4บ่มีเด้อ
ฮะ
บ่มีหม้องจับคู่
ให้เพิ่นจับเอาสองคู่ที่อยู่นี่เพิ่นเห็นอยู่
มื้อนี้คือจับหน่อยแต่จับ4คู่เนาะ
ให้เลยเพิ่นจับเอา จับ4เพราะว่าสองคู่นี่มันเห็นอยู่แล้ว
โอ้
ก็เลยให้เพิ่นจับเอาสองคู่นี่
18กับ 7
เฮาบ่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะ
10 18กับ74บ่จับแม่นบ่
เพราะมันเดี๋ยวเห็นเป็นคู่ไผคู่มันอยู่แล้วเลยบ่จับ
อ๋อ คันว่าเหลือ18กับ74 FC ไปจับเอามันเหลียวเห็นมันเห็นอยู่แล้วเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้จับให้
ครับมันเป็นคู่ไผคู่มันอยู่ก็เลยบ่อยากเขียน ซ้ำหลายเที่ยนะ
ค่ะ ก็ว่าไปจับเองมันจับอันที่บ่จับให้มี18กับ74 2คู่ค่ะ
ครับ
จับให้4คู่
มันก็ เบิ้ลในชุด4ตัวนี่คิดว่า เป็นแต่มีอยู่4กับ6
เว้าให้ FC นั่นแหละ
นะ
<laughs> ก็มีภายในหั่นล่ะ
กันละบ่ว่ากันนี่ลาย4กับ6แหม
FC เอาไปจับเอาเพราะว่าพอลี่หาลางเที่ยเพิ่นก็จับบ่อันตรงโตปานใด
บ่แม่นจับให้แล้ว4กับ6เบิ้ลมันอยู่ ไอ้ที่บ่จับไอ้18กับ74นี่เพราะว่ามันมีอยู่คู่ไผคู่มันอยู่แล้วก็เพิ่นคงสิเห็นอยู่แล้วนะก็เลยบ่จับ
ก็เลยบ่
บ่จำเป็นต้องจับออกมาสองตัวนี้
ก็29พอลี่เพิ่นลงอยู่ไว้ท้ายนี่ของ มื้อวานนี่มีผู้โชคดีบ่เนาะเพิ่นลงให้29อยู่แต่ว่าภายใน4ตัวเพิ่นมันบ่มี
ลงให้อยู่ครับเพราะว่าลงให้แบบว่ามันปริศนานะมันปริศนาคาใจ มันคาใจว่าไอ้ มันบ่ได้เอา29เลขที่ตัวมันเด่นอีหลีมาใส่นะ ก็เลยเอาลงให้
บางคนน่ะว่าเอ้า คือว่าเข้าแต่ว่ามันอยู่ใน4ตัวมันบ่มีเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาไปเพิ่มให้
เพิ่น ถ้าเพิ่นฟังจนจบเพิ่นก็สิเข้าใจ
เพิ่นเอาไปเพิ่มให้
เพราะว่ามันบอกว่ามัน0กับ2นี่มันเด่นเท่ากันคันเราเอา0มาใส่แล้วยังเสียดาย2อยู่ก็เลยเอา2มาจับใส่ให้ซะไปคู่หนึ่งเลยมาจับ
อัน
เป็น29 92
ถ้า FC ซื้อภายในหมดสิจับให้ก็จะโชคดีอยู่เนาะแม่นบ่
โชคอยู่
มันซื้อมันมีอยู่นะเพราะว่าเพิ่นเอาไปใส่29อยู่ท้ายๆค่ะ วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะเพิ่นสู้ก็ยัง มีผู้โชคดีก็อยากสนับสนุนชากาแฟ แล้วก็ ค่ากระดาษ A4 เพิ่นว่ากองบักใหญ่แล้วซื้อมาเขียนเลขเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ
กำลังรอน้ำใจอันกระดาษ A4 อยู่ครับ
แล้วมีตัวไหนแน่โชว์บัดนี้บ่อ่านแน่โชว์
หรือแม่นเพิ่นบ่มีผู้ถือเป็นตาเฮ็ดให้เพิ่นบ่ล่ะห
โชว์ให้ยังนี่
แต่ว่าเห็นออกอยู่บ่ได้ยินว่าเพิ่นถูกจักเที่ย
หมอรวยก็ว่าเห็นแบบมีผู้ถืออยู่เด้ <laughs> โชว์เสียสุดท้ายแม่ตุ้ยสิบ่ได้อ่านนะคะแค
บ่ได้อ่านเด้อครับเด้อ
ปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ครับ ที่จับให้4คู่นี่เพราะว่า4คู่นี่มันอาจสิจับอยู่นี่ยากนะครับ พอดีไอ้2คู่นี่มันมีอยู่แล้วก็เลยบ่จับความหมายครับ เข้าใจเนาะครับ
ค่ะ ขอให้ FC โชคหมาน วันที่24ให้เฮงๆปังๆ กับลาวพอลี่ชุด4ตัวนะคะสวัสดีค่ะ